พบกับผม Ghost WarZ นะครับแหม กลับมากันอีกแล้วนะครับกับเกมทุยยังไม่ได้กลับมาเดี๋ยวเออวันนี้ก็เราก็จะมาเล่นเกม World of Warship กันนะครับแหม มันก็เป็นเกมอะไรที่แบบกูต้องกดเล่นทันทีเลยนะเพื่อไม่ให้กะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาว่ากันเถอะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเล่นเนี่ยอาจยาวนานหรือไม่ก็อาจไวเกินเหตุก็เป็นต่อ ไม่อยากอธิบายอะไรมากนะครับเกมนี้ก็เป็นแนว ยิงกันนะครับเกี่ยวกับสงครามเรือเออ วิด่านใหม่วะอ๋อด่านครัวโลกกูเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก เวกรรมแล้วเวรกรรมมันไปตั้งแคมป์อะไรหาตรงครัวโลก โหลดแบบใช้โคตรไวเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหโหลดแบบใช้โคตรไวเลยแหมเรือกูนี่ก็สง่างามซัดที่ไหน แหมพื้นยังเป็นไม้อยู่เลยโอ้โห เป็นไม้อ่ะป้องกันชาก็แค่รูเดียวอยู่ป้องเดียวสองป้องอ่าสามป้องสี่ป้องมีแค่สี่ป้องครับ นี่นี่หนึ่งอ่ะ หนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะสองสามอ่ะสามเห็นไหมครับนี่นี่สามนี่นี่นี่ สี่อันท้ายสุดเป็นป้องกัญชาสี่ป้องที่หัวควายมาก ซึ่ง เป็นอะไรที่แบบผมไม่ค่อยชอบเรือเนี่ยครับกับเรือ ซึกุมะเนี่ยผมไม่ค่อยใช้ไม่อยากใช้แต่ผมจะเล่นเรืออยากได้เรือคองโกว่าเออเรือคองโก ฟูฟุกิด้วย ใช่ไหมว่า
Battle starts.
เรลสอด เฮ้ย เฮ้ยโหยโคตรอืดเลยด่านนี้ แหมบ้านเป็นน้ำแข็งหมดแล้วหรือไงวะ อ๋อกด R ซ่อมลืมลืมลืมผมลืมไปเล่น World of Tank เพลินอ่ะเลยจำมาแต่ World of Tank กด R เพื่อเร่งความเร็วออโต้ แบบจะเดินอัตโนมัติอะอะอะไรประมาณนี้ใครมันเสนียดจังไรยิงวะ โอ้อันเดี๋ยวผมขอดูแมปแป๊บนึงนะกดตรงไหนว่า เอ็ม อยู่ไหนนะเออ แหมสบายสบาย ป๊อก
Autopilot mode enabled.
เปาะเปาะนี่นี่นี่เป็นการบังคับเรืออีกแบบหนึ่งออโต้มากๆมันจะเป็นการบังคับที่ชิวเหี้ยๆเลย อ๋อกด E จะไปอย่างนี้
Autopilot mode disabled.
อ๋อ กด D หรือ E ก็ได้โอ้ ถ้ากด D จะเมกกด E ก็จะมิกเหมือนกันมิกมิกนะฮ่าฮ่า เก่งแต่กับบอทแล้วกู รอบนี้มาเก่งกับคนบ้าโอ้โหเริ่มมากูเจอเรือนี่เลยเรือลาดตระเวนลาดตระเวน ลาดตระเวนใช่ไหมมึงนะ ไอโอ้โหเยอะเยอะเยอะกู fall back เลย โอ้โหผมยิงผิดว่ะลืมยิงดักโอ้โห กระสุนกูไปหมดเลยโอ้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 ยไอสัตว์อย่ายิงกูโอ้โห อย่ายิงกูไอ้เหี้ยกูบอกว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูเริ่มเกม ตายไม่นานก็ยิงกูแล้ว เริ่มเกมมาก็บึ้มป้อมปราการเฮ้ยป้อมป้องกัญชากู ไปหนึ่งป้องเลยนะ เหี้ยเอ้ย เริ่มเกมมายังไม่ทันทำหาอะไรเลย ทันทำหาอะไรเลย ผมต้องตั้งรักแล้วเรือมึงรีบถอยเรือเด้ โอ้ กูก็ต้องวิ่งต่อแล้วครับคุณผู้ชมมันหยุดช้ามาก หอยทากไม่พอโคตรควยเลยอ้าว ว้าวอีกกูอะ ว้าวอีกอะมึงอยู่นี่ให้กูยิงเหรอ มึงอยู่นี่ให้กูยิงเหรอเออเข้าสักที สักลูกสักลูกขอสักลูก หมดสภาพแล้วเหรอฮะหมดสภาพกูก็ขอซับให้มึงตายแล้วบึ้มไปเลย จนกว่ามึงจะบึ้มกูไม่หยุดยิงมึงอะไอ้เหี้ย เออไอ้สัตว์บึ้มไหมมึงจะบึ้มให้กูไหมมึงจะบึ้มให้กูไหม มึงจะบึ้มให้กูไหมมึงซ่อมยังไงเป็นชาติก็ไม่ทัน เรือลาดตระเวนกูก็ลาดตระเวน เออ เอาเวนนั่นไง เฮ้ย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  เอาปึ๊บไปซะเพื่อนกูเก็บ ปึ๊บอืม ต้อมเออเกือบแล้วกู กระสุนมันเร็วไปเปล่าวะน่าจะเร็วไปครับคุณผู้ชม ทำไมมันยิงแต่ป้อมปืนกูวะ อย่างอื่นมีให้ยิงไม่ยิงเลยนะไอ้เหี้ยโอ๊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 ย ความเสียหายเล็กน้อยถึงปานกลางโคตรเหี้ยเลย เรือกูจะบึ้มแล้วครับคุณผู้ชม คือมันไม่มีใครเสน่ห์อย่างไรมาช่วยกูเลยอ่ะเออ อย่างน้อยมึงก็ช่วยยิงหนุนกูหน่อยจะได้ไหมไอ้เหี้ย โอ้โหมันจะออกแมปแล้วนั่นเนี่ย มันจะเป็นเขตโล่งมัน ไม่มีบังเกอร์มันไม่มีบังเกอร์ นี่โดดช้ามากครับตอนนี้ มาสองนัดเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูผมว่าผมแพ้แล้วนั่นน่ะโอ้โหผมไม่น่าหิวคิวเลย เออกระหน่ำไปอีกดอก เออ เรือผมจะเน่าแล้วนั่นน่ะโอ้โห คือไอ้เหี้ยเนี่ยมันกระหน่ำมาโคตรดีเลยอ่ะโอ้โห เรือลาดตระเวนเหมือนกันก็เงี้ยครับ โดนไปหนึ่งนัด มันลุมกูอ่ะ คือเราผมจะตายแล้วโอ้โหตายตายตายเล่นกับบอท <laughs> เล่นกับบอทนี่โอ้โหโหดมากกูแต่แถมไอตอนกูเล่นกับคนเนี่ยโคตรโหดเหมือนกันนะแต่ว่าไอตอนกูจะแค้นนี่แบบ เป็นอันว่าต้องแพ้ตลอดอืม โอ้โห ไอสัตว์โคตรเจอเพื่อนกูแม่งก็เน้นตั้งรับอะครับคุณผู้ชมมันไม่ปลุกกับกู โอ้โห จะฆ่ามันได้แล้วเจ้าแม่ ผมว่าทีมเราแพ้โอ้โหจีจีแล้วโอ้โหโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปรอบสองแล้วกัน โอเคครับกลับมากันอีกแล้วครับกับเรือ ซึกุมะครับเรือซึกุมะแต่คราวนี้มากันในด่านที่มันแม่งโอ้โหมีสภาพอากาศชอบมากครับอัปเดตใหม่นี้โอ้โห แหมแถมขนาดปรับภาพสวย มันช่างเงา แสงก็ช่างแยงตาแล้วโอ้โหแสบตาชิบหายเลยพอพอพอ <laughs> ยิ่งใส่แว่นด้วยแม่งสะท้อนเข้าตาแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแสบตาแสบตา อ่าก็อีกสิบสามวิสิบสี่วิก็จะเริ่มเกมสิบสองวิซึ่งคราวนี้ผมจะไม่ปลูกนะผมจะเน้นแบบเน้นดักอ่ะเน้นดักเพราะว่าโจรสลัดซุ่มโป่ง <laughs> แผนโจรสลัดซุ่มโป่งผมจะไม่ใช้กลยุทธ์โจรสลัด ถล่มแล้วนะเพราะว่ามันใช้กับมันคนมันไม่ได้มันยาก โอเคดูแบบก็บังคับออโต้แม่ง โอเคก็เดินต่อ <laughs> ไม่รู้ไปกดทำเพื่ออะไร แหมป้อมปราการ อ้าวทำไมเรือกูมันเต่าเหลือเกินเฮ้ยอย่าทำเป็นเต่า อ่าเอออย่าเต่ามันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายติดใจ หอยทากมันยิ่งกว่าหอยทากเฮ้ยมันยิ่งกว่าเต่าเลย โอ้โห ผมว่า เรือประชันผมเล่นเรือประจันบานเนี่ยคงไม่ได้อะกูต้องเล่นเรือเรือไอ้นี่ละ เขาเรียกว่าอะไรว้าจำไม่ได้แล้วแต่เป้าหมายน่าจะเป็นเรือฟูบุกินะฟูบุกิเรือญี่ปุ่นแน่แฮ เหตุผลเล่นเพราะอะไรครับแหมมึงไม่ต้องถามมึงก็รู้ <laughs> คุณไม่ต้องถามคุณก็ผมไม่ต้องถามคุณก็รู้ไม่ใช่ เออ แนะนำนะก็ลดเสียหน่อยนะครับเวลาดูคลิปนี้ทุกคลิปแหลกของกูอ่ะเหี้ย ช่วยลดเสียงด้วยครับมันหูเดี๋ยวหูแตกเดี๋ยวหูแตกเสียงกูมันดัง แปดหลอดยิ่งกว่าไซเรนไอ้เหี้ยกล้าพูดดีนะกู เอออ๋อ ตอนนี้นะครับเออเรากำลังมุ่งตรงดิ่งที่ไหนใส่กูกำลังมุ่งไปซ้ายตามหาเรือลาดตระเวนศัตรูละเย็ดปม เนี่ยเย็ดแม่มึงเอ้ยเรือศัตรูแม่งไม่มีสักตัว เพอเพอเรดาร์มันไกลกว่ากูมันยิงปาปีโดเข้ามาเอ้ากูก็ดับอย่าบอกใคร เออจะแต่งเป็นกลอนกลายเป็นเพลงนะ เออผมว่าดักแถวนี้น่าจะดีลำมัง เฮ้ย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 เอออ๋อมันต้องค่อยๆกดครับแหมค่อยๆกดไอ้สัตว์ความเร็วมึงมึงอืม สต็อปเลยอะ stop แล้วครับโอเค โอเคเห็น เห็นผีสางอยู่สามลำนะ เห็นผีสางอยู่สามลำผมจะทำค่อยๆถอยเรือถอยเรือ แล้วก็สอดส่อง มันยิงระยะไม่ถึงครับคุณผู้ชม งั้นผมก็จะเดินหน้าเข้าเกียร์สูง เกียร์สี่ทุยกูเลยเข้าเกียร์สี่แหละ เดินหน้าเข้าเกียร์สี่ได้ ปอนปอน ผมว่ามันน่าจะต้องมากลางๆแน่นอนเพราะเรือมันฝั่งมัน มีประมาณหกกว่าลำน่าจะอยู่แถวนี้แหละสักผีหนึ่งอะสักตัวหนึ่ง แต่ผมว่าผมน่าจะถล่มไอ้พวกหาลากนั้นน่านไงสัตว์น่านไงเหี้ยเอ้ย กูไม่น่าออกมาเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่โล่งมันยิงมาแล้วโอ้โห ไอ้ห่า แม่งเดี๋ยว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 กูกลับไปล้างแค้น โอ้โหโคตรเยอะเลย เฮ้ยเกียร์มึงปรับให้สุดเร็วๆมึงอย่าอืดไอ้เวลานี้โคตรอืดเลยนะเรือกูไอ้เต่า เออเออเฮ้ยทำไมกูยิงได้หลายนัดจังวะเออ แหมก็ดีเลยอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้จะยิงได้หลายนัดจัง ไม่โดนสักนัดเลยว่ะ ยิงจริงมันยิงมาแล้วโอ้เย็ดแม่โอ้โห เฉียดเฉียวสาแหลกขาดแล้วมันก็โดนกูจนได้ โอ้โห ผมว่ามันนี่ก็เก่งใช้เล่นเก่งใช้เล่นเก่งชิบหาย โอ้โหไม่โดนสักนัดครับคุณผู้ชมหรือโดน ไม่โดนเลยโอ้ยโดนนัดหนึ่งเด้อดีดีดีทำให้มันเกิดการ เจ็บเจ็บบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บสาหัส มาเยี่ยกูหนีมึงแล้วกูหาบังเกอร์แป๊บ เออ เหี้ย เออเอาเข้าไป ผมไก่ระยะมั่วๆครับเดาจากเกม World of Tanks เขา เฮ้ย World of Tanks นี่มือโปรนะแต่ก่อนนะโอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งเพิ่งมาเล่นใหม่โหลดใหม่เหี้ยโคตรนานเลยสองเกมนี้ ไม่นานหรอกประมาณรวมทั้งหมดก็สามชั่วโมง สองเกมนะถ้าเกิด World of Tanks ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว แต่ว่าไอเกม War ที่มันจะมาใหม่แต่มันภาพสวยเล่นลื่นแล้วก็ระบบดี ระบบมันดีกว่า World of Tanks แต่ World of Tanks มันระบบมันยังล้าสมัยอยู่มันทำให้น่าเบื่อ แต่ความมันอยู่ที่รถถังอะมันน่ารักดีทุยมันมันมันป้องแปงติ้งตองก็ว่าแล้วแต่กูคิดของกูเนี่ย ตอนนี้กูกำลังโดนจู่โจมจากเรือไอ้เชี่ยนี่ไอ้ห่าลากเรือลำนี้ยิงกูไม่วันเลยนะ ยิงกูอย่างแม่นเลยนะโอ้โหแล้วกูเป็นโล่ให้เขาด้วยโอ้โหโคตรโง่เลยกู ไปเป็นโล่ให้เขาเนี่ยนะ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้เอาไม่โดนสักนัดเลยกูเอาเวน เออ กูขอร้องกระสุนให้โดนเร็วๆครับ โอ้โห ไอ้เชี่ย มึงจะบวกกับกูฮะพ่อมึง ผมเกลียดไอ้เหี้ยนี่ มึงยิงกูหลายนัดแล้วอ่ะ โอ้โห เออ ยิง ความเสียหายกูหนักมากอ่ะ โอ้โห ยิงทะลุได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ เวรกรรม เวรกรรมกู เหมือนว่าเรือมันล่มไปแล้ว ผมว่าเรามีชัยชนะสูงครับ แต่กูจะตายก่อนไหมแค่นั้นแหละ คือผมต้องรอดแล้ว มันจะได้ X จง เอ็ก พี หาเหวอะไรเยอะ โอ้โห เออ เออ กันหน่ำไปทุกเม็ด ไม่โดนทุกเม็ดเลย เรือมึงเร็วไปไหม เรือมึงเร็วไปไหม อ้าว ล่มแล้วเหรอ ล่มแล้วไม่บอกกู ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหายไปแล้วอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ตอนนี้ผมว่าได้เวลา ดับเครื่องชนแล้ว เออเฮือ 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 ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ โอ้เฮือ อ้าไอ้สัตว์ เรือกูกาก โอ้เรือเซตเตอร์สองกับเฮเมล ไอ้เหี้ยอันนี้ไอดีเก่าผมนะครับ ชื่อมันเลยเหี้ยๆทำแม่งทำแม่งนะ เอ็ม ดับเบิลยู สอง Modern Warfare สอง แปลกันเล่นๆเลยครับ ไม่รู้กูคิดได้ไงฮะตอนเด็กกูสมอง โอ้ไอ้เหี้ยนั่นไม่ตายนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอตัดไป รอบต่อไปแล้วกัน แหมคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ หลังจากการที่ตายไปเมื่อกี้แล้วก็ชนะมาครับ ทำให้ผมวิจัยเรือลำนึงได้ เรือพิฆาต เอ่อมึงชื่ออะไรวะ เอ่อ ยูมิคาซี่ คาซิคาเซยช่างแม่งเหอะ กดลบเลยครับ แหมมีรอบสามมันรอบสุดท้ายครับ กับการโชว์กากนะ <laughs> อู้กูมาโชว์กากให้ดูอีกแล้ว ฝีมือมันไม่ขึ้นนะ ขอโทษด้วยนะ ฝีมือมันไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ซ้อนนี่ขึ้นไปนานแล้ว โอ้โห โคตรง่าย แป๊บเดียวบูม headshot นะ แต่เกมนี้มันต้องใช้เทคนิคเยอะครับแหมยิ่งในทางเรือนี่กูโคตรกากเลย ผมพูดเรื่องเดียวทางเรือผมไม่เก่ง กูเก่งทางบกอย่างเดียวไอ้เหี้ย โอเคงั้นก็ตัดไปตอนบวกแล้วนะ คุณผู้ชมครับ ด่านเหี้ยนี่อีกแล้วครับ ไอ้เหี้ยเกลียดด่านนี้เวยเอ้ยเอาด่านหานี้อีกแล้วไม่กูอีกแล้วโอ้โห กูว่าฝนตกพายุกระหน่ำกูว่ายังมันกว่านี้นะไอ้เหี้ยน้ำแข็งไอ้หิมะเนี่ยไม่ชอบเลยอะ แหมมัน มันไม่เล้าอารมณ์มันละไม่เล้าใจอะครับ ไม่ใช่มันไม่เล้าใจอะโอ้โหตอร์ปิโดกูนี่ไม่เดี๋ยวแม่ตอร์ปิโดมันรู้สึกหัวหัวมันแปลกๆว่ะ ไอ้สัตว์จริงด้วยหัวตอร์ปิโดแปลกๆครับคุณผู้ชม สงสัยตอร์ปิโดรุ่นแรกมั้งเนาะไม่ต้องไปใส่ใจเหี้ย มันจะหาเลยวันนี้ โอ้โหแต่ปืนเยอะนะปืนเยอะเออปืนใหญ่เออ เยอะตรงไหนไอ้เหี้ยอันนั้นมันปืนตอบโต้อากาศยานชัดๆโอ้ย ไอเราก็งงเฮ้ยลืมไปมันไม่มีตอบโต้อากาศยานนี่หว่าแล้วกูจะข้ามทำหาอะไรโอเคครับก็มาบวกกันแฮะเรือเร็วครับผมชอบเรือเร็วๆมันดิฟได้เนี่ย ดิฟยังกับรถไอ้สัตว์ นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยโคตรโปควันขึ้นขโมงขโมงครับโอ้โหชนกันเองแม่งถอย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โห มึงเรือเร็วเหมือนกันโอเคไม่เป็นไรกูเรือพิฆาตกูเร็วเป็นติดวิญญาณอยู่แล้ว ความเร็วชนะทุกอย่างครับสำหรับทางการสู้รบทางน้ำ พูดจริง อันนี้สาระนะอันนี้สาระอันนี้สาระ ความเร็วชนะทุกอย่างแล้วก็กลยุทธ์ด้วย เจอเหี้ยหนึ่งตัวไอ้เหี้ยเอายิงไม่ถึง สองตัวเหี้ย ตัวเหี้ยสองตัวยิงไม่ถึงไอ้เหี้ย โอ้มีการปล่อยปลาที่กล้วยหัวอ๋อมันต้องปล่อยได้เฉพาะด้านข้างว่ะเนาะ แล้วก็ตรุ่มตรำตะลำกะหล่ำปีโอ้เจ๋งครับคุณผู้ชมการปล่อยปาปิโดมเป็นอะไรที่ โคตรสุโก้ยเลยอ๋อสีเหลืองจะต้องรอให้อันนี้หันเหรอวะ เนาะครับเนาะเออหัน แล้วกูจะเล่นทำห่าอะไรวะเนี่ย โอ้ยิงไม่ถึงอ่ะ แล้วกูวิ่งมาตรงนี้ทำซากอะไรวะเนี่ยโอ้โห ไม่หนุกก็ขออภัยนะครับก็คอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ตักเตือนบอกอะไรก็หน่อยก็ดีนะครับว่ามันอะไรยังไงทำไมกูยิงไม่ถึงอีกแล้ว อ๋อกด Y เพิ่มความเร็วมอนโอ้โหปูนปูนเลย ปูนปูนเลยครับจังหวะนี้จึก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 ปูนปูนเป็นรถไฟเลยไอ้เหี้ย รถไฟครับรถไฟขอย้ำว่ากูคือรถไฟ ปูนปูนสีชมพูนี่ทีมเราเหรอ หรืออะไรวะ วี ไอ พี เนี่ย เรือเรือพรีเมียมเหรอ ปูนปูนละจึกชักจึกชัก ปูนปูนจิกจักจิกจัก โอ้โห มึงหลบซะดีเลยนะไอ้เหี้ย ผมต้องเลี้ยวแล้วโอ้โหมองการเลี้ยวเป็นอะไรที่เทียบมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเรือกูเทพ โอ้โห เป็นการเลี้ยวเรือที่บ้านห่ำแล้วเกินถ้าที่ไหนอะไรอีก เออบ่นได้อย่างเดียวเลยกู คนกากเลยครับเลยบ่น โอ้ยเช้าอ่ะ เล่นตอร์ปิโดดีไหมเนี่ย เออยิงดักหน้าได้ไหมได้อ่าไอ้สัตว์ <laughs> ได้สักที่ไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยมันจะบึ้มแล้วอ่ะมันจะบึ้มแล้วอ่ะ โดนไหม โอ้ยโดนนัดเดียว โอ้โหเรือมันเร็วครับเรือมันเร็วต้องกาไกลๆโดน โดนแน่มึง บึ้มไม่บึ้มว่ะ ตอร์ปิโดไปแล้วโอ้โหไปแล้ว กูล้านไม่ได้โอ้โหล้านไม่ทันนุ้ยเหี้ย เอ้ยแล้วตอร์ปิโดมันมาจากไหนโคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหกะจะล้านแล้วเมื่อกี้โอ้โหคุณผู้ชมครับแม่ล้านไม่ทัน เฮ้ยกดควางตัวแป๊บ
Engine boost deactivated. Smoke generator started.
เพราะผมต้องควางตัวแป๊บหนึ่งครับรู้สึกว่า ศัตรูมันเยอะเกินผมต้องพรางตัวหนีขอย้ำกูต้องพรางตัวหนี แต่ความรู้สึกมันมันมันก็ไม่ได้พรางหาเหอะไรเลยนี่หว่า
Smoke screen set.
อ๋อสงสัยอาจเป็นเพราะเคลื่อนที่ด้วยครับ มาศึกนี้จะเป็นศึกสุดท้ายของเราครับผมต้องรอดครับที่รู้ๆอ่ะโอ้โหเรือชมพูเราโดนปาปิโตยัด ตูมตูมเอาไม่โดนเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูจะหัวเราะทำซ่าเหรอ ดิฟครับดิฟเนี่ยเรือกูมันดิฟได้เหยียดโป ครับเหมือนว่าเรือพิฆาตก็เจ๋งเนี่ยแต่เลือดมันน้อยเรือพิฆาตมันไม่ค่อยถึก มันเน้นตีมันเน้นวิ่งเร็วมันเอาไว้หนีครับเอาไว้หนีเรือพิฆาตแล้วก็หนีแล้วก็โจมตีอย่างรวดเร็วฉับพลัน ซะที่ไหนละมัง <laughs> ละมังด้วยนะกู ไอ้เหี้ยนั่นมันมาทางนั้นน่ะโอ้โหรอสามทีหนึ่งนาทีนานเหี้ยเลยกู กูแม่งดักกูอ่ะโอ้โห เองมันชิบหาย มันมันหลอยอะกูอะมันจะหลอยผมอะคุณผู้ชมแม่งเอ้ย ผมต้องรีบวิ่งอะที่รู้อะแก๊สสโมกกี้วีเอพีเดหมด โอ้โหปอปิเดปอปิโดเฉียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปแล้วเฮ้ยเยอะไปแล้วหรือหรือปล่อยมาเยอะไปแล้วปล่อย ปล่อยลูกกระจอกมาเยอะเกินไปเหตุเกินเหตุ เกินเหตุแล้วนะเกินเหตุแล้วนะ นี่หรือปล่อยมาเกินแล้วนะ เอาเวน เอาเวน เอาเวนโอ้โหกูเสียว มีการตืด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 ด้วยนะครับคุณผู้ชม แม่มันไม่ต้องกินกันหรอกมั้งไอ้เหี้ย กิฟฐานก็พอแล้ว แล้วทำไมกระบอกปืนผมรู้สึกว่าแม่งหันช้าเหี้ยๆเลย โอ้โห โอเคครับ โอเคเราซะไป เฮ้ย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 ปาปิโดมาจากไหน ไม่ได้เดินกูหรอกโอ้โหมีการเลี้ยวโค้งด้วยนะไอ้สัตว์ ข้าศึกกำลังเริ่มการยึดฐานใช่ใช่มันกำลังเริ่มกูรู้ เอ่อเอ่อไอ้เหี้ย จะบังคำหาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยศัตรูยึด หรือเรายึดกูงงมากครับตอนนี้คุณผู้ชมกูงงมากกูงงมากกูงงมากกระสุนกูก็ไปช้าเหลือหลาย แบบมันไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ โอ้โหกูปล่อยเลยหน้าด้านไปไหม เออปาปิโดหมด reload เหลือเหลือไอ้เหี้ยเนี่ยเหลือไอ้เหี้ยน่ะ โอ้ปาปิโดโคตรช้าเลย โคตรช้าเลย โดนน้อยหนากูไปเลยเป็นไงโดนไม่โดนแต่แม่งไม่บึ้ม เฮ้ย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 ปาปิโดมาจากไหนเย็ดโปม Reload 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 จริงโอ้โห โดนไหมโดนมันต้องโดนเหรอเว้ยมันต้องโดนทีทีนี้โอ้โห เฉียวหาพ่อมึง ปาปิโดหัวควายโดนโดนเนี่ยมึง โดนเนี่ยมึงโดนเนี่ยมึงโดนเนี่ยมึงไอ้สัตว์ เอาทั่วโอ้โหปาปิโดกับปาปิโดมึงเอาทั่ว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 ไอ้สัตว์เอาทั่วโอ้โห เออ นี่ผู้เชี่ยวชาญการรบประชิด แหมปาปูโรเฉียวตูดทุกลูกขอย้ำ ละมังนะ เฮ้ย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  อ๋อ เฉียวตูดทุกลูกครับเฉียวตูดเฉียวตูด โอ้โหปาปิโดเฉียวตูดทุกลูกศัตรูกำลังยึดฐานได้ได้ดีเยี่ยม ส่วนกูกำลังออกนอกเกตนั่นนี่ ผมต้องกลับไปแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยชนชนไหมชนไหมโอ้ไม่ชน เออ มันมาแล้ว สโมกสโมก คุมความเร็วโอ้โหใช้คอมโบกันเลยทีเดียวเชียว
Engine boost activated.
ตอนนี้ผมจะทำการ ปล่อยน้อยหนาสุดเสนียดอย่างไรไปครับ โอเคครับเนี่ยแล้วก็ยิงปืนหลัก โดน
Smoke screen set.
มามามาแล้วประชิดแต่กูเก่งนะขอบอก กูช่วยกูช่วย สนับสนุน สนับสนุนตัวหน้าตัวหลังกูไม่สนแล้วกูฆ่าไอ้เหี้ยนี้ได้ก่อน กูต้องชนะต้องรอดด้วยรอบนี้เออ น้อยหน้ายัดบึ้ม ตายไหมวะนะ ตายเว้ย เหลือหาลากนั่นหาลากนั่น หาลากนั่นหาลากนั่น เอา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 เวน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  เวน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 เอาไงเวนเอาไงเวนเอาไงโอ้ยโอ้โห เรือมึงอืดไอ้โทษทีน้องเรือมึงอืดเกินไป เรือมึงอืดเกินมันอืดเกินกว่า กว่ากวาดโอ้ย ซ่อมเลยจังหวะนี้เออไฟไฟไฟเหรอ ไฟเหรอไอ้น้อง โอ้ยโหดใช้เล่นนะโหดใช้เล่นโหดใช้เล่น วิทยุกูตายแล้วไอ้สัตว์ โหดใช้เล่นโหดใช้เล่น โดนเนี่ยอย่างเงี้ยโดนเนี่ยลำสุดท้ายกูก็สู้ได้เว้ย เสี่ยงตายแล้ววะเสี่ยงตายว่าทีนี้ เสี่ยงตายว่าทีนี้เฮ้ย เสี่ยงตายแล้ววะเฮ้ยเออเออกระหน่ำอย่างเดียวครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โห ตู้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือกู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 โอ้โห เออขอกระหน่ำตูหน่อย เย็ดแม่เย็ดแม่เรือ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 โอ้ โอ้โห
Engine boost deactivated.
ปัดซบเอ้ยเรือติดครับคุณผู้ชมไอเทมหมดด้วย ถอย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  อ้าวเรือติดเวน เวนแล้วไง เรือติดครับคุณผู้ชมโอ้โหจะชนะแล้วอ่ะ ผมว่าต้องถอยแล้วถอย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  เออกำลังถอยอ๋อมันอืดๆขี้เต่าแดกไงวะ โอเคโอเคโอเคไปไปไป ไปเพลงมันเพลงมัน อย่ายิงกูนะไอ้สัตว์กูขอ ตุ้มอ้าวเหี้ย โอ้โหโอ้โห ผมชนะละเออชนะแล้วแหละ ชนะแล้วแหละไอ้เหี้ยชนะแล้วแหละ ปึ้มปึ้ม ชนะครับโอ้โห เกือบตายกูอ่าเก็บไปหนึ่งลำครับแหมผู้เชี่ยวชาญด้านการรบประชิดเนี่ย โอ้สาดครับ โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านงั้นผมก็ขอจบการ cast เกม World of Warships เพียงเท่านี้นะครับไว้ค่อยติดตามกันใหม่ใน part หน้าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามยิ่งเป็นกำลังใจเข้าไปแหมผมก็จะหาเกมถูกๆมาให้คุณผู้ชมดู โอเคครับงั้นผมก็ บ๊ายบายเออบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายวู้ฮู้